ธรรมะสารพัดดีในคลิปนี้ จะนำญาติธรรมผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศล มาดูกิจวัตรประจำวันของคณะสงฆ์และคณะแม่ชี วัดไกลกังวลเขาสารพัดดีศรีเจริญธรรม ภาพที่ท่านเห็นนี้คือการประเคนภัตตาหารแด่พระคุณเจ้า การประเคนนั้นจะเป็นการยกทุกภาชนะขึ้นประมาณแมวลอดได้ จะเป็นปฏิปทาที่ดำเนินมาตั้งแต่พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงพ่อสังวาลเขมโก จนถึงปัจจุบันนะครับ วัดไกลกังวลเป็นวัดป่าสายวิปัสสนาธุระซึ่งมีการดำเนินมาแบบดั้งเดิมโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการยกภาชนะทุกชิ้นนะครับ หลังจากประเคนภัตตาหารแล้วก็คณะสงฆ์ก็จะพิจารณาอาหารนำโดยพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงพ่อมโนขันติธัมโม ภาพที่ท่านเห็นนี้คือเป็นคณะแม่ชี ซึ่งจะรอพิจารณาอาหารหลังจากที่พระสงฆ์ตักหรือพิจารณาอาหารเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นคณะสงฆ์ได้พิจารณาอาหารตามความเหมาะสมตามธาตุขันธ์ของท่านนะครับนำโดยหลวงพ่อมโนขันติธัมโม
จะก็อนุโมทนา
วัดไกลกังวลได้ถือปฏิปทา
ญาติธรรม จะ น้อมนำพื้นฐานของ
แบบพระป่า สายวิปัสสนาธุระ
เบื้องต้น รักษาศีล
มาเป็นระยะเวลานานมากนะครับ
จะเป็นลำดับไป
ก็ยังถือ
ภาวนาสูงสุด
ปฏิปทานั้นมาอย่างเคร่งครัด
จะ เราได้มีโอกาสแม้แต่เพียงเล็กน้อยเราได้นั่งสมาธิ
พระสงฆ์ก็จะฉันภัตตาหารในภาชนะเดียวคือผสมอยู่ในบาตรลูกเดียวนะครับ
นะ เป็นคุณของคน เทวดา จะ คือการให้โอกาส
ไม่
สามารถระลึกชาติได้
มีจานหรือมีภาชนะอื่น
สารลึกสามารถ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ
มองกรรมของตนเองที่ทำมา
ตักรวมเข้าไปในบาตรทั้งของคาวของหวาน
จากทางจริงด้านจริง
ของเค็ม อยู่ในที่เดียวกัน
จะมีครูบาอาจารย์
ก็ส่วนมากก็
น้อมนำพาประพฤติปฏิบัติ
จะฉัน
จะ
อาสนะเดียวนะครับ
อุดมมงคล
ก็
จะสงบไม่คิดง่ายนั่งละอีกละตายละนายละบาปไม่มีเขาไม่มีเรามีเพียงธาตุสี่ขันธ์ห้า
วันหนึ่งก็ฉันมื้อเดียว ครับที่ท่านเห็นก็เป็นหล วงพ่อแดงนะครับ
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
แล้วก็ พระอาจารย์สมบัติ
จะให้สำรวจตัวเองให้ควบคุมให้มีสติควบคุมความนึกคิดจากที่เราปฏิบัติกันมา
กิจวัตรประจำที่เราจะเห็น
ตลอด ก็เดี๋ยวท่านจะ
นี้ก็คือประจำทุกวันพระนะครับจะ
เราพยายามปฏิบัติแม้แต่การสวดมนต์สวดภาวนา
ญาติธรรม
ได้ฟังคำบรรยาย
ทุกสาธารณ
สวดมนต์แปล
ทุกทิศทุกทางก็จะมารวมกันท
เราก็เข้าใจ ไปด้วยที่แท้เป็นขอี่งท่านตัดสงสัย
วัด ไกลกังวลศาลาบนนะครับ
ส่วนธรรมะอัตถแปลให้รู้แน่ใจ ซาบซึ้งในธรรมเลิศประเสริฐจริง
หลังจากพระสงฆ์ได้พิจารณาเสร็จแล้วแม่ชีก็
แม้แต่ ชนฟังเสียงที่รับฟัง
จะ ร่วมพิจารณาอาหารหลังจากที่
ธรรมะภายในใจอย่างยิ่งและรู้ธาตุขันธ์
พระสงฆ์
จริง ทุกสิ่งไม่ใช่
เส ร็จตรงนี้ไปแล้วนะ
เป็นเปล่าเลย
เสร็จจิตตรงนี้ไปแล้ว
ประโยชน์ของการได้ฟังธรรม ประการแรกได้ฟังจริงสิ่งไม่เคยเลยสักครั้ง ประการที่สอง
ก็จะเห็นว่า
เราก็เข้าใจไปด้วย
พระภิกษุสงฆ์ก็หรือแม้แต่แม่ชี
การแรกเรียกว่าญาณ
ก็ตักในภาชนะเดียวนะครับ
พระมหากรุณาธิคุณประสงค์ที่คนเข้ามาในตามตลาด
ไม่มีนอกภาชนะ อาจจะมี
ที่
ญาติโยม
ดีๆใต้โลกนี้
นำมาถวายทีหลังก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
พ่อแม่ รักของยก
แต่ในที่นี้ก็จะตักในภาชนะเดียว
แต่ได้คุณ
ไม่ต่างกับพระสงฆ์นะครับ
ดี มี
เอาแค่พออิ่ม
ไม่ประมาทชอบเลี้ยงดูผู้อุปถัมภ์จิตใจสูงเหมือนนก
หลังจากแม่ชีได้พิจารณาเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็น
มีศีลมีสัตว์เป็นสมบัติ
อุบาสกอุบาสิกาผู้
แก่ต่างๆก็ยังมีสี
รักษาศีลอุโบสถก็จะต่อแถวกันเข้ามาพิจารณาอาหารตามลำดับ
ว่า ได้สักอย่าง
ก็ฉันในภาชนะเดียวกันนะครับ
ซึ่งคุณงามความดี
ตัก รวมในภาชนะเดียว
ให้ผู้อื่น
เหมือนกับพระสงฆ์คณะแม่ชีแล้วก็
การเสียสละชีวิตจะสูงค่า
ญาติธรรมหรืออุบาสกอุบาสิกาที่มารักษาศีลอุโบสถก็ทำเหมือนกันทุก
มีโอกาสสนับสนุน ที่
อย่าง
โอกาส
ก็จะเป็นปฏิปทาที่งดงาม
สา
ยังรักษาของรี
ทุกโอกาส
ตธรรมตรงนี้ไว้อยู่
อยู่ตลอดเวลาแม้แต่เพียงน้อยนิด ความดีจะให้สูง เพิ่มพูนบารมีพุทธังรักษาธัมมังรักษา
หลังจากที่แม่ชีพิจารณาอาหาร เสร็จจนหมดแล้วทางทายกก็จะมีการอุปโลกขออาหาร
ต่างจังหวัด
หลังจากนั้นก็จะเป็น
มีวัดวาอาราม
หน้าที่หรือเป็นลำดับของ ญาติธรรมที่มาทำบุญ
มีความตั้งมั่น
บนศาลาก็จะ เดินกันเป็นแถว
คำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พึ่งได้
มา
เป็นสรณะ
ตักอาหารอีก
จริง
ตามลำดับนะครับ แบบเรียงแถวกันเข้ามา
ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ทุกพระองค์
ก็จะเป็นภาพที่งดงามที่หาดูได้ยากในปัจจุบัน
ไว้ เข้ามาใกล้ๆ
ที่ทุกคนก็มีความ รีบเร่งในการทำมาหากิน
จะ
แต่ในวัดไกลกังวลเขาสารพัดดีศรีเจริญธรรมยังรักษา ขนบธรรมเนียมประเพณีไว้อย่างเหนียวแน่น
จากคณะกรมใหญ่จาก
นี่ก็เป็นคณะ
มาแล้วก็ดี จาก เสมาก็ดี
อุบาสกที่มา
งานใหญ่
รักษาศีลอุโบสถ
ทำ
แต่ส่วนมากก็จะเป็น แม่ขาวนะครับ
บาทเทโว
เป็นผู้หญิง ผู้ชาย
แล้วก็ทอด
ก็จะไม่ได้มาตัก
พร้อมกัน เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการประชุม
เพราะผู้ชายก็จะ กินสำหรับพาพระพุทธนะครับ
ที่
อันนี้แอดมินเองนะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าทุกคนก็จะ ตักเท่าที่ตัวเอง จะกิน พอประมาณนะครับฉันก็กินมื้อเดียวเหมือนกันครับกับพระภิกษุและคณะแม่ชีนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ญาติธรรม ผู้ที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้หรือ ผู้ที่อยากจะเห็นปฏิปทา ก็ถ่ายมาให้ ได้รับชมกัน จะได้รู้ว่า วัดไกลกังวล มี กิจวัตร อย่างนี้อยู่นะครับ หลังจากที่ คณะรักษาศีลอุโบสถได้พิจารณาเสร็จเรียบร้อย ทางทายกก็จะอุปโลกอาหาร ลำดับต่อไปก็จะเป็น คณะญาติธรรมที่มาทำบุญในวันพระนี้ ก็จะ เดินไปหยิบ จานคนละใบแล้วก็มาตักอาหารรวมกัน ตามความเหมาะสมที่ตัวเองจะ กินหมดนะครับ อย่างที่ภาพที่ท่านเห็นก็เป็นภาพที่ น่ารักนะครับว่า ความสามัคคีเกิดขึ้นใน ที่ไหน ความงดงามก็จะ
ครับสวัสดีครับ
อย่างที่เราเห็นนะครับ ช่องธรรมะสารพัดดีก็ขออนุโมทนาในบุญในกุศล
YouTube นะนี่นะจะติดต่อไปส่งไว้ ธรรมะสารพัดดี
ถ้าเห็นว่าช่องนี้
ชื่อ YouTube
มีคุณค่ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม
ครับสาธุ